ผมว่าเวลาเราทำกาแฟพี่มันก็จะเหมือนกับเราได้ enjoy กับ moment ในช่วงตั้งแต่แบบเราเริ่มกระบวนการในการทำกาแฟ มันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์เรา enjoy กับทั้งกระบวนการและ result ที่ได้ สวัสดีครับ ชื่อมอสนะครับ เป็นเจ้าของร้าน MOTMOT Coffee ครับ เราเริ่มจากขายอุปกรณ์กาแฟมาก่อนครับพี่ แล้วก็แบบขายอุปกรณ์กาแฟ คือตอนแรกอะเราเป็นคนชอบในการทำอุปกรณ์กาแฟ กาแฟ drip แล้วเราก็ทำไปทำมาแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าอยากเอาอุปกรณ์เนี่ยมาขายด้วย ก็เลยแบบเอามาลองขายดูเป็นพาร์ทไทม์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขายไปเรื่อยก็รู้สึกว่าเออมันขายได้นะ แล้วก็ขายได้เรื่อยจนกระทั่งตั้งแบรนด์ขึ้นมาเป็นแบรนด์ MOTMOT Coffee ก็คือจะขายอุปกรณ์กาแฟที่เป็น home brewer หลักๆ MOTMOT Coffee ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของทางโอเรียนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์จาก ยู เค นะครับ แล้วก็จะมีเป็น Thailand Distributor ของทางแบรนด์ Origami ครับ จากเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับ Home Brewer ครับ แล้วก็เป็น filter coffee ต่างๆ ก็จะมีพวก dripper แล้วก็มีพวกแก้วในการชิมกาแฟ แล้วก็เป็นแก้วตัว range สำหรับเป็น Espresso range แล้วก็นอกนั้นก็จะมีพวก Fellow มี Hario แล้วก็จะมี AeroPress ที่เราเป็น dealer ด้วย แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่เรานำเข้ามาเองก็จะเป็นตัว Lily Dripper นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของไต้หวันครับ ราคาของอุปกรณ์ผมว่าผมว่ามีส่วนนิดนึง ถ้ายกตัวอย่างเครื่องบดเนี่ยมีผลต่อรสชาติโดยตรง เพราะมันเป็นในเรื่องของกาแฟผงกาแฟที่เราบดออกมาแล้วแบบมันละเอียดได้สม่ำเสมอไหม ถ้าเกิดสม่ำเสมอทำให้รสชาติเรามานั้นมันมีความสม่ำเสมอ แล้วก็มีมันดีกว่าตัวบดที่มันไม่ไม่ค่อยสม่ำเสมอ มันก็จะทำให้รสชาติมันแบบผิดเพี้ยนไปจากปกติที่มันควรจะเป็นได้ แต่ว่าถ้าอย่างพวกตาชั่งหรือว่าเซิร์ฟเวอร์หรือว่า dripper เนี่ยผมว่ามันมีผลทางอ้อม มันไม่จำเป็นว่า dripper ตัวนี้แพงจะทำออกมาได้อร่อย ทางนี้ทั้งนั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับเราเข้าใจวิธีการสกัดขนาดไหนปัจจัยในการสกัดให้มันออกมาอร่อยอย่างเงี้ยครับ อุปกรณ์ก็คือส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ผมว่ามันเป็นการที่เราเข้าใจกับกาแฟตัวนั้นและสกัดออกมาเลือกใช้ให้ถูก ไม่จำเป็นว่าต้องแพงแต่เลือกใช้ให้ถูกต้อง แล้วก็แบบเข้าใจมันแล้วก็ขึ้นอยู่กับรสมือเราละที่แบบเราจะสกัดได้ดีแค่ไหน ผมว่าเวลาเราทำกาแฟพี่มันก็จะเหมือนกับ เราได้ enjoy กับ moment ในช่วงตั้งแต่แบบเราเริ่ม กระบวนการในการทำกาแฟมันมันไม่ใช่เสน่ห์ว่ามันต้องเป็นรสชาติที่มันอร่อยแต่ผมว่ามันขึ้นอยู่กับเรา enjoy กับ moment ที่เราแบบได้รังสรรค์เราใช้อุปกรณ์ต่างๆเช่น dripper หรือว่าเซิร์ฟเวอร์หรือว่าแม้กระทั่งในตัวบดเนี่ยครับ มันเหมือนแบบเรารังสรรค์ต่างๆมาเพื่อเป็นรสชาติของกาแฟมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์มันเลยเราเรา enjoy กับทั้งกระบวนการและ result ที่ได้ ความสุขของการกินกาแฟของผมผมให้ความอร่อยเป็นระดับสอง ผมว่าระดับแรกคือมันต้องอร่อยแหละแต่ว่าระดับแรกที่ผมรู้สึกคือการทำกาแฟเนี่ยผมทำและผมทำออกมาเนี่ยแล้วผมให้คนที่คนที่อยากกินกาแฟหรือคนที่สั่งกาแฟจากผมไปเนี่ยได้กินแล้วเขารู้แล้วเขารู้สึกว่ามันอร่อยอย่างเงี้ยครับ คือแค่นั้นผมก็รู้สึกว่ามัน มันโอเคแล้วมันไม่จำเป็นว่ามันต้องอร่อยที่สุดแต่ผมว่ามันแค่ คุณกินแล้วคุณ enjoy กับ moment ขณะกินหรือว่าเวลาผมทำกาแฟเองอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับหรือว่าไปทำกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็ไป drip กันต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าการเสพ moment ทั้งตอนช่วงของกระบวนการทำและการชิมด้วยกัน แล้วก็แบบคุยกันว่ารสชาติเป็นยังไงมันก็มันก็เป็นแบบความสุขที่แบบไม่จำเป็นต้อง เป็นกาแฟตัวแพงแต่ว่าแค่แบบอยู่ในที่ที่มันมีคนชอบกาแฟเหมือนกันคิดว่าน่าจะ มีความสุขแล้ว